ดูระยะเบรกว่าใครสั้นกว่า
ถูกถูกถูกคันนี้มันแรงกว่ามันจะเบรกได้ยังไงวะเนี่ย
5 4 3 2 ออฟโรดทีวีครับจันปอมแล้วก็
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่เอครับจากลองขับครับผมอ้าววันนี้ฮะเรามาทำอะไรกันครับพี่เอครับ
สวัสดีครับ วันนี้ต้องบอกว่าเรามาตามกระแสนิดนึงเพราะว่า
อืม อืม
ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืมอืม
รถ1 segment
อืม
ที่ถือว่าฮอตฮิตที่สุด
ครับ
หรือที่เราเรียกว่ารถในกลุ่ม B segment หรือ B SUV หรือบางคนก็เรียกว่า B crossover เป็นรถเรียกว่าเป็นรถ ตรวจการไซส์กระทัดรัดต้องบอกอย่างนั้นนะวันนี้เนี่ยพามารู้จักกับรถ
ครับ ครับ
3 รุ่น ซึ่งเป็น เรียกดาวเด่นของ segment นี้เลย เพราะว่าเป็นรถที่ 3 รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเลย
ครับ
บางคนก็เริ่มได้รับรถแล้ว บางคนก็กำลังตัดสินใจอยู่ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองดูที่ว่าไขข้อสงสัยว่า
อืม
เจ้ารถ 3 ตัวที่ว่าคือข้างหลังเนี่ยครับ
ครับ
ไล่เรียงมาเลยครับตั้งแต่ Honda HRV ในเวอร์ชันท็อปสุดเลยนะ
ครับ
ในรุ่น RS
ไม่ใช่
นะแล้วก็ตรงกลางผู้เล่นน้องใหม่ต้องบอกน้องใหม่เพราะว่าเป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุด haval ซึ่งถือว่าเป็น
สิงโต
สิงโต
สิงโตสิงโต
สิงโตตัวนี้เจ้าโจไลออนเนี่ยเป
อืม็
นแบรนด์ที่มาใหม่ มีรถเนี่ย2คันในกลุ่ม SUV คือ C-SUV ใน haval H6
เนี่ย
แล้วก็เนี่ยน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเลย
ครับ
haval Jolion
อ่าฮะ
และอีกผู้เล่นหนึ่งที่มีการอัปเกรดตามเรียกตามกลุ่มตามเทรนด์ให้ทันขึ้นกับผู้เล่นหน้าเดิมที่คุ้นเคยแต่สปอร์ตขึ้น
ครับ
เนี่ย
กับ Corolla Cross GR
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมีความเปรี้ยวมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น วันนี้ก็เลยเอารถ 3 คัน 3 รุ่น ซึ่งเป็นรถ ไฮบริดนะ ต้องบอกว่าเป็นไฮบริดทั้ง 3 คันเลย มีเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีบวกมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งเจ้า HRV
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 คันนู้น 1,500 1,500 ซีซี
ครับ
NA แล้วก็โจไลออนก็ 1,500 NA แต่ที่สำคัญครับ ผมอยู่ห
<laughs>
น้า Toyota Corolla Cross GR
เครื่องใหญ่สุดเลย
1,800 NA เหมือนกัน 1,800 ใหญ่สุดนะ มีมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกัน
อืม
เราจะมาดูว่าในรถทั้ง 3 คันเนี่ยที่เป็นไฮบริดทั้งหมดเนี่ย ใครจะมีสมรรถนะอย่างไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไป
อืม
ลองกับ 3 ภารกิจ
ครับ
โดยมีภารกิจแรกเป็นในเรื่องของอัตราเร่ง
อืม นะ
0 ถึง
อือหือ
80 เราจะมาลองอัตราเร่งเลยว่า
เอาแค่ 80ก่อน
ใครๆก็จะบอกว่าอัตราเร่งที่ใช้งานกันบ่อยที่สุดเนี่ยคือ0ถึง80 เพราะในเมืองเนี่ยเราได้ลองใช้เรามาดูรถ
อืม
3 คันนี้
ครับ
บางคนบอกว่ามันไม่ค่อยโอเคมันวิ่งไม่ค่อยดี มันรู้สึกมันไม่ค่อยดีนะกับรถไฮบริดอัตราเร่งไม่น่าพอใจเท่าไหร่
ซึ่ง
เดี๋ยวมาดูกันว่า 3 คันเนี่ย มีอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรบ้างถูกไหมปอมเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ ซึ่งจริงๆนะอย่างที่บอกครับคือใน station อันแรกที่พี่เอบอกเป็นเรื่องของอัตราเร่งเพราะว่ารถใน segment เนี้ย มันเป็นทางเลือกของทุกครอบครัว
ครับ
ครับ
ผมมองว่าอย่างนี้คนอยากใช้เรื่องของใช้จ่ายเขาเรียกนะทำธุรกิจ
อ่าฮะ
ไปเรื่องของกระบะคนอยากไปครอบครัวใหญ่ไปรถตู้ไป
อือฮึ
SUV ใหญ่แต่ต้องมีหนึ่งคันแหละที่ใช้ได้หมดเดินทางได้หมดฉะนั้นรถที่ใช้งานในเมืองแบบนี้
ครับ
วันนี้เราจะได้เห็นเรื่องของการทดสอบอันแรกเป็นอัตราเร่ง
ตอนนี้
อ่าฮะ
อันที่สองคืออะไรพี่เอ
อันที่สองคือในเรื่องของเบรก
ครับ
โอ
เราพูดถึงอัตราเร่งแล้วเราต้องพูดถึงว่าความปลอดภัย
้
ครับ
ในเรื่องของเบรกวันนี้เซตเอาไว้ว่าที่ความเร็ว
ครับ
60เราลองเลยว่าวิ่งมา60เนี่ยถึงระยะแล้วทุกคนเนี่ยกระทืบเบรกพร้อมกัน
อ่ะ
ครับ
ดูซิว่าระยะของการเบรกเนี่ยของ
ครับ
อ่ะ
รถทั้ง3คันเนี่ย
ครับ
ซึ่งต้องบอก3คันเนี่ยใช้ระบบเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรก4ล้อเหมือนกัน
ครับ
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 ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็คงน่าจะเห็นว่ามันไม่ได้ต่างกันในเรื่องของระบบ
อืม
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่า60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกระทืบเบรกแล้วหยุดเป็นอย่างไรใครหยุดได้เร็วกว่ากัน
ครับ
ครับ
อันนี้คือ station ที่ 2แต่
ครับ
สุดท้าย
แล้ว station ที่
อืม
3อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของ handling เป็นเรื่องของ feeling ดูว่า
สรีระ สรีระ
เราจะมาดูว่าในการขับ slalom
ครับ
pylon 6 ตัวที่ตั้งไว้เนี่ยในความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยการเข้าเนี่ยรถมีอาการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเห็นในภาพเลยครับว่าในคลิปกันเลยว่าให้เห็นจริงๆเลยว่าแต่ละคันความเร็วพอๆกัน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
อืม
อาการตัวรถเป็นอย่างไรบ้างและอย่างบอกแล้วผมว่าเนี่ยผมมากับ Corolla Cross GR เพราะนี่เราขับ Corolla Cross GR เนี่ย
นะ
อ้าวนี่เลือก
เขาเพิ่งอัปเกรดช่วงล่างมาใหม่
อ๋อ
ใช่เป็นตัว GR
อัปเกรดช่วงล่างมาใหม่ตัว GR จะไม่เหมือนตัว
ตัวใหม่ตัวใหม่
Corolla Cross ปกติเพราะว่า
ครับ
GR นอกจากหน้าตากระจังหน้ามีความเปลี่ยนแล้วเนี่ย ช่วงล่างครับโช้คสปริง
อืม
ครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเขาบอกว่าสปอร์ตขึ้น
ครับ
handling ดีขึ้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราได้ลอง
อาจารย์เอเลือกอันนั้นจัดปอมมา
นี่เลือกกันแล้วเหรอ
เออเลือกแล้ว
เอาเลือกแล้ว
เลือกแล้วเฮ้ย
ผมเลือกแล้ว
ชั่วโมงนี้มาไวเรายึดก่อนเลย
ผมสายออฟโรดผมขอคันที่ใหญ่ที่สุด
เอาสายเอา
haval Jolion
โอ้ไซส์ใหญ่เลยนะ
ผมขอเอาใหญ่สุดสไตล์ผมมันต้องรถใหญ่อยู่แล้ว
สิงโต
ใช่สิงโตของผมของคุณก็นู่นไปเลย
สิงโต อ้าวผมอันนี้เอานี่เลยอยู่แล้วครับผัดเปรียวครับ
ไป Honda
คล่องตัว Honda ครับ
นั่นแหละครับ
HRV ไป
HRV
ซึ่งพร้อมแล้วท่านผู้ชมครับงั้นเราไปลอง
อ้าวล่ะ
ไปดู
ภารกิจแรกกันเลยครับ
ไปครับ
ไปครับไปลุย ยังไงพี่เอยังไง
ลองนิดนึงเรามาลอง อัตราเร่งช่วง0ถึง80กันนิดนึงว่าวันนี้เนี่ย BSUV 3 คัน 3 ค่ายเนี่ย น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นที่จับตามองกันว่าอัตราเร่งเนี่ยถ้าเราเร่งใช้งานในเมืองโดยส่วนใหญ่เนี่ย0ถึง80เป็นช่วงอัตราเร่งที่เราจะใช้งานกันเยอะมากนะหลายๆคนอยากจะรู้วันนี้เราก็ต้องบอกว่าเรามาลองปอมอยู่กับโจไลออนhaval โจไลออนพี่อยู่กับ Toyota G Cross ตัว GR แล้วก็มาในฝั่ง อาร์ตอยู่ใน HRV นะ Honda HRV ตัวใหม่ล่าสุดเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
นี่ผมอยู่ในรุ่น RS ก็ผมมี131แรงม้านะครับผม
โอ้ยน้อยว่ะโคตรกระจอกเลย <laughs> ผมรถจีนเว้ย190ม้าเว้ยโจไลออนเว้ย
ข้ามไปได้ไหมเรื่องแรงม้าเนี่ยอย่าไปพูดแล้วสะท้านใจ
มาแค่เปล่า
ทำไมเครื่องที่มาเนี่ยอยู่ข้างๆหันไปมองซ้ายก็1,500มอเตอร์ขวาก็1,500มอเตอร์ NA เหมือนกันนะไม่มีโบพี่ก็ NA พี่มี1,800เลย1,800พร้อมมอเตอร์แต่ แรงม้ารวม122เดี๋ยวลองโหมดธรรมดาก่อนนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามี boost เทอร์โบไหมเพราะว่า เห็นแรงม้าแล้ว122เนี่ย ฝั่งซ้าย190ฝั่งขวา137ล้อ18ก็18เหมือนกันนะรถก็ขนาดเหมือนกันช่วงล่าง หน้าอิสระหลัง multi-link beam torsion beam อะไว้ง่ายหลังเนี่ย
อ่า
torsion beam ก็เหมือนกันนะช่วงล่างเหมือนเครื่องใกล้เคียงกัน เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง พร้อมครับ 5 4 3 2 ไป เอาเร็ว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 
โอ้ยไอ้ทำไมโจไลออนทำไมโจไลออนมันขึ้นแรงจังวะ
190มันดีกว่าเว้ย เฮ้ยทำไมมันฉีกขึ้นไปหมดหา HRV พอแล้วโอ้โห ในที่สุด ม้าเราน้อยกว่าใครเพื่อนเราก็ เมื่อกี้เราก็โดน HRV เฉือนเล็กๆไป
ทำไมโจไลออนมันแรงแล้ววะ
ทำไมผมเหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายวะวิ่งอยู่คันเดียวเลยอะ
โอ้อย่าดิอย่าดิ
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบดิ
122ม้าเห็นมองลิบๆซ้ายก็ขึ้นไปแล้วขวาก็ค่อยๆเร่งแซง จะได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวลองสปอร์ตขอลองสปอร์ตอาจจะมีดีที่สปอร์ตก็ได้ใครจะไปรู้ว่า Cross GR เนี่ย อาจจะกินก็ได้นะในโหมดสปอร์ต
รอบนี้ผมจะชนะโจไลออนนะ
หรือผมไม่ต้องสปอร์ตไหมเอาแบบธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวจะขิงให้ดู
โถ่
สปอร์ตที่สปอร์ตแหมมาด้วยกันน้องสปอร์ตเหมือนกันจะได้รู้ว่าเท่าไหร่อย่างไร
กลัวเหงาอะกลัวเหงาอะวิ่งอยู่คันเดียวเลยอะยังไม่เห็นมีใครมาวิ่งอยู่ข้างๆเลยอะ
อย่างนี้แหละคนเร็วกว่ามันก็จะคุยอะไรก็ได้ตั้งโหมดสปอร์ตนะนี่ตั้งโหมดสปอร์ตจอ display กลางเป็นสีแดงเลยนะแสดงว่าสีแดงมันสปอร์ตและแรงกว่าเดี๋ยวดูซิว่าแรงกว่าขนาดไหน
ปอร์ต เอาละ เรียบร้อย ของพี่แค่สีแดงเว้ยของผมแม่งเป็นภาพแบบรถเบอร์อะรถเหมือนแบบจับภาพไม่ทันอะโอ้โหแม่งโคตรเฟี้ยวในตัวไลออนอะเออ
ของผมก็แดง
ทำไมเขาเกทับเราหมดเลย อย่างน้อยๆแรงม้าถึงเราจะน้อยกว่าใครเพื่อนเราก็มีกล้อง360นะ
อย่าออกก่อนนะโจไลออนอย่าออกก่อนนะ
เฮ้ยนี่ต้องให้ต่อด้วยเหรอต้องให้ออกไปก่อนแล้วค่อยไปช้อนทีหลังเหรอเฮ้ยมันจะอับอายไปนะ
พร้อมคร
โจไลอัอนสปอร์ตพร้อม
บผมจะนับแล้วนะครับ 5
มา
4 3 2 ไป
โอ้ยออกพร้อมกันด้วยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจไลออนยังไงยังไง
เฮ้ยสปอร์ตดูดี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 เฮ้ยช้าๆหน่อยดิอย่าเหยียบเยอะอย่าเหยียบเยอะ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน ไอ้โจไลออนแม่งอย่างแรงเลย
อย่าเหยียบเยอะ ท้ายสุดเราก็เข้าหลังเหมือนเดิม
โคตรเหงาว่าวิ่งอยู่คันเดียวอ่ะโจไลออนแม่งวิ่งอยู่คันเดียวเลยอ่ะไปไหนกันหมดอ่ะ
ทำไมมันแรงนักวะไอ้โจไลออนเนี่ย
อัตราเร่งดีก็คุยอะไรก็ได้นะ
เบื่อว่ะ
อย่างน้อยผมก็ชนะ toyota cross แหละ พี่เอเราลองคันเร่งเราลองอัตราเร่งมาแล้วเดี๋ยวเราลองอะไรกันอีกพี่
ลองเมื่อกี้อัตราเร่งอ่ะ อย่าพูดดิอย่าพูดเยอะดีกว่ากันหมดเลยเอาเป็นว่าในเมื่ออัตราเร่งอย่างโคโรล่า cross อาจจะ สู้ไม่ได้เดี๋ยวขอลองดูดิว่าเบรกที่ความเร็ว 60 เราจะวิ่งไป
อ่ะ
60 เท่าๆกันเลยพอถึงตำแหน่งเบรกที่ pylon mark อยู่กระทืบเบรกมีแรงเท่าไหร่เบรกให้สุดแรงเลยดูซิว่าใครอยู่ตรงไหน
ดูระยะเบรกว่าใครสั้นกว่า
ถูก
คันนี้มันแรงกว่ามันจะเบรกได้ยังไงวะเนี่ยต้องมาลุ้นต้องมาลุ้น
เอานะขอคะแนนบ้างสิเมื่อกี้อัตราเร่งก็ท้ายขบวนแล้วขอนำมั่งมาพร้อมนะเตรียมพร้อม5 4 3 2 1เลี้ยงครับ 60นะ 60 เอาหัวเสมอไป
อ่ะเราออกตัวครับ ให้ความเร็วที่ 60ครับ
10 10 10 60 60แล้ว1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 0แล้วเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
60 แล้ว 60แล้วประคองประคอง ขออภัยโจไลออนเบรกก่อน
เอ้ยโอ้ยเราใช้ได้เลยพอกันเราพอกัน
โจไลออนโกอีกแล้ว
พร้อมนะ อ่ะพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อม
ถึงหนึ่งนะนับถึงหนึ่งรับออกไปพร้อมกันเร่งให้60แล้วพยายามประคองให้คู่กันนะครับ5 4 3 2 1ประคองประคองประคอง60นะ60 60แล้ว60แล้ว60แล้วเลี้ยง60ครับเลี้ยง60เลี้ยง60เลี้ยง60 10 โอ้ยดูด้วยสายตานะดูด้วยสายตาเนี่ย อย่างน้อยๆครับ Toyota Corolla Cross ขอคะแนนช่วงนี้ได้แล้ว
นิดเดียวเองนะ
เมื่อกี้ไงก่อนออกคุยมาแล้วเยอะชนะก็คือชนะเข้าใจไหมชนะก็คือชนะ
<laughs> เดี๋ยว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 โจไลออนเข้าไปทำไมทางนั้นนะครับผม
เท่าที่จับได้ก็คือความเร็วทะลุ 60 ครับ <laughs> ตอนเบรก <laughs> มาอีกรอบดีกว่าเพื่อความเสถียรมาอีกรอบนึง
สามสามเอานะนี่ตอนนี้2 ใน 3ก็ยังไงก็ชนะอันนี้2 ใน 3อะ ในช่วงนี้เมื่อกี้2ทียังคาใจฝั่งซ้าย บอกว่ารอบแรกเบรกเร็วนิดนึงรอบ2ความเร็วขยับไปนิดนึงเอาอีกทีสามรอบสามรอบนะเราคุยเกทับครับเพราะว่าเมื่อกี้เบรกมา2รอบเนี่ย Toyota Corolla Cross GR เนี่ย สถิติเบรกระยะสั้นสุดเราที่1เรื่องนี้โอ้คุยพูดชัดย้ำเน้นเน้นเน้นเลยเพราะว่าอัตราเร่งสู้ใครเขาไม่ได้เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยเบรกขอหน่อยเถอะอ่ะเราลองรอบที่3พร้อมไหมโจดอนซ้าย
พร้อมพร้อมพร้อม
HRV ขวาพร้อมไหมครับ
อ่ะพร้อมอยู่แล้วครับ
อ่ะเรามาเหมือนเดิมนะ5 4 3 2 1พร้อมตัวออกตัวเลยนะแล้ว60นะเลี้ยง60ถึงเส้นกระทืบเบรกใครหยุดก่อนตามนั้นเห็นภาพเลยนะครับพร้อม5 4 3 2 1 60นะ60 60 60 60 60ยกมาลดมาลดมาให้60พอดี60พอดี60พอดี ไม่น่าคุยก่อนเลยเหมือนเราจะไปไกลกว่าสงสัยระเบรกเราจะร้อน
อ้าวผมสั้นกว่าว่ะ
อันเนี้ยโจไลออนเป๊ะเบรกที่60ตรงเส้นเป๊ะทุกอย่างเลย
เขาก็เป๊ะ แต่รู้สึกว่าเขาจะมาไกลกว่าสงสัยเบรกจะร้อน
ผมก็เป๊ะแล้ว
ไม่เป็นไรไหมสามสามเอาหนึ่งเนี่ยยังไงไปสองรอบเราได้คะแนนแล้วโอ้ยกินขาดกินขาด อ่ะมาถึงในช่วงสถานีช่วงที่3เนี่ยสถานีที่3ของวันนี้เมื่อกี้เราลองเรื่องของอัตราเร่งกันไปแล้วนะแล้วก็ลองเรื่องของเบรกไปแล้วเรามาสถานีที่3เนี่ยเรามาลองดู handling บ้างว่า เราในการเข้า slalom ที่ความเร็ว50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณเนี่ยครับเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งการ slalom pylon 6 ตัวเนี่ย อาการรถเป็นอย่างไรบ้างช่วงล่างรถแต่ละคันเนี่ยก็อาจจะมีการ set up ที่ต่างกันอย่างพี่คันแรกเนี่ย Toyota Corolla Cross GR เนี่ยต้องบอกว่าเขาก็มีจุดเด่นจุดเด่นเขาคือเขาได้รับการเซ็ตโช้คอัพและสปริงใหม่ที่ไม่เหมือนกับ เจ้า Corolla Cross ปกติเขาบอกว่ามีการเซตกันใหม่แต่ว่าบนช่วงล่างพื้นฐานก็ยังคงเหมือนเดิมที่เป็นหน้าอิสระ MacPherson strut และหลังที่เป็น torsion beam อันนี้คือของ Toyota Corolla Cross และ Corolla Cross GR คันนี้แล้วคันหลังของอาร์ตเป็นไงบ้างครับ
เอ้ยคุณเปลี่ยนมาเหมือนผมเนี่ย ด้านหลังผมก็เป็น
อ้าว
torsion beam เหมือนกันนะครับผมด้านหน้าเป็นอิสระ
คล้ายกันใช่ไหม
MacPherson strut เหมือนกัน
คล้ายกันแล้วหลังจากเจ้า Honda HRV แล้วเนี่ยข้างหลังสุดเรายังมีผู้ครองตำแหน่งเรื่องอัตราเร่งอยู่ข้างหลังเนี่ย Haval Jolion ช่วงล่างเป็นไงครับ
ไม่อยากจะขิงช่วงล่างไม่ต่างกันพี่แต่ทีนี้ว่าตัวรถผมเนี่ยน่าจะใหญ่กว่าชาวบ้านไม่รู้ว่าสลาล่อมจะเป็นยังไงอันเนี้ยที่น่าห่วงนิดนึง
เรามาลองเลยกะว่าเดี๋ยวพี่ไปก่อนเลยนะข้างหลังดูกันไปนะดูเด็กๆดูกันไปนะว่า Toyota Corolla Cross GR เนี่ย โช้คอัพสปริงใหม่ที่เซตใหม่ในสไตล์ของ GR เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างการ pylon 6 ต้นที่ความเร็ว 50 ดูก็ดีนะเด็กๆ
ผมจะคอยดูว่ามันจะย้วยเหมือนเดิมเปล่า
ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะไม่ไหวก็อย่าฝืนนะเล่นไปแล้วหนึ่งไพลอนเนี่ย
อ้าวกินไปแล้วหนึ่งกินไปแล้วหนึ่ง
ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะไม่ไหวก็อย่าฝืนนะเล่นไปแล้วหนึ่งไพลอนเนี่ย
ชิดไปนิดนึงเราลองกันนะคันถัดมาครับอาร์ตลองครับ
เอายังเลยยังไปแล้วนะ
พร้อมแล้วมาได้เลย
โอ้ยมันไปเนียนเว้ยมันไปเนียนเว้ย
อยู่
ลองดูที่คันที่3โจไรออน
ช่วงล่างเขาดี
อ่ะไปนะ
ลองกันอีกรันไหมครับเจออีกรันหนึ่งไหม
ได้เอาอีกสักรอบแล้วอีกสักรอบสิว่า handling รถเป็นอย่างไรเรามาลองอีกสักรอบหนึ่ง เราจะพยายามไม่เก็บไพลอนตัวเดิมฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะลองให้ดูว่าเราจะเก็บตัวใหม่หรือเปล่า
ออกไปแล้วครับตัวละ200นะตัวละ200นะ
ผู้ชายชิดเลยนะคนเนี้ย
โอ้เนียนแน่
รอบนี้รอด ปอมขู่ไว้ว่า200ต่อกลวยนิ่งๆ
ทวีพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เฮ้
เอ้ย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 มีเป๋ตอนท้ายเว้ยมีเป๋ตอนท้ายเว้ย
ตัวที่6รู้สึกมีลุ้นนะตัวที่6เนี่ย HRV เนี่ย
ไปนะไปนะ
200นะ200กลวยละ200
สังเกตนะดึงห่างๆนะเจอไลออนดึงห่างๆเพราะว่ามีการขู่ไว้ว่า200
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไง
เป็นไงมั่ง
ร้อยเรียบร้อยครับผม
ล่ะ
เรามานั่งคุยกันดีกว่า
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ
เดี๋ยวนุ่น
ด้วยทุกคนเขาขึ้นเองหมดเลยอะ
อะไรเนี่ยดูด้วยดูค่อยๆกด
อะไรอะไรอะไรของคุณฮะ
990,000ผมถูกกว่าพวกคุณผมเลยต้องใช้กำลังนิดนึง
เฮ้
ไม่คือคำถามฮะ
ย
เมื่อกี้อัตราเร่งลองแล้วเนี่ย
อ่า
โจไลออนแรงสุด
ครับ
เราสู้ไม่ได้เราต้องยอมรับนะแต่
ใช่
คุณผู้ชมต้องเข้าใจครับ ที่แรงทั้งหมดเนี่ยลดน้ำหนักตัว ฝาท้ายไฟฟ้า
โอ้ใช่
คือฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยคนอื่น2คันนี้มี
มี
อ่า
หนักไงหนักพอโจไลออนฝาท้ายเป็นโช้คอัพแก๊สแบบ
นะ
standard เนี่ย
อ้าว
ทำให้อัตราเร่งดีกว่าหรือเปล่า
เฮ้ยมันมีผลด้วยเหรอ
เอาน้ำหนักไงมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใครจะไปรู้
อย่างน้อยก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ราคาถูกสุดลดแรงสุดระยะเบรกสั้นสุดอ่ะเอาสิ
อืมอืม
ออกมาทีหลังสุดอ่ะ
โหมาขิงอะแต่คุณ
เดี๋ยว
นาย
ยังไงล่ะ
ระยะเบรกสั้นสุดเดี๋ยวผมเถียงนะ
อ่า
อ่ะ
เบรก3รอบเนี่ย2รอบเนี่ย2รอบผมนำนะ
เออ
นำนี่คือยังไงนำไปอยู่ข้างหน้า
ถึ งเครื่อง 1,800 ผมจะไม่สามารถเร่งสู้ใครได้แต่เบรก2ใน3ผมเบรกหยุดก่อนระยะสั้นสุดนะ
อ่า อ่า
เกทับครับแต่ ราคาผมก็รู้สึกจะแพงสุดด้วย1,249,000เนี่ย
ใช่ใช่คุณแพงกว่าคุณแพงกว่าผมฮะ
เฮ้ยแต่ผมถูกสุดแต่ว่าอย่างว่าแหละผมเนี่ยเพิ่งออกมาล่าสุดไง
ก็แพงสุดนะ
ก็ต้องดูกันยาวๆว่ามันจะเป็นยังไงถูกไหม
อืม นะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกอะอัตราเร่งกับเครื่อง1,500พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า2ตัวเนี่ยมันสามารถทำอัตราเร่งได้โหคุณนี่เด็กๆเลย ผมฉีกเป็นกระดาษเลยอะเหงาอะขับคนเดียวเหงาอะขับคนเดียวเรียกเหงาอะ
ไม่ คุณ คุณอย่าเพิ่ง
อ่า
คุณลองมาวัดกันยาวๆว่า120ขึ้นไป <laughs> ผมว่า120ขึ้นไปเนี่ย
อ่าน
อืดแน่นอน
เออก็มีสิทธิ์นะก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะ
นะถูกไหมเออ
เรื่องนี้
อืม
toyota จะไม่ยุ่ง เราจะนิ่งๆนะแต่กลับไปดู
<laughs>
station 3อะ
นี่เนี่ย
ดูภาพแล้วกันนะว่าการเข้าที่ความเร็ว50เนี่ย
แน่
handling ของรถเวลาผ่าน slalom เนี่ย
อืม
สังเกตว่าช่วงล่างเนี่ยเซ็ตโช้คอัพสปริงใหม่อะว่าง่ายรถเราแต่งใหม่ฮะ
อืม
นิ่งกว่า
อืม
โลตัวน้อยกว่าแล้วเมื่อกี้ดูโจไลออน
เฮ้ยเขาตัวใหญ่เขาตัวใหญ่
เฮ้ย
โยกดูมุมการโยก
นี่รถเนี่ยมันต้องแลกมากับความนุ่มนวลในทางเรียบถ้าจะเป็นลักษณะของ BSUV แบบนี้จะมาแบบโอ้โหแข็งกระด้างเข้าโค้งแล้วแบบโอ้โหทื่อๆไม่ได้ไม่ได้มันต้องมี
เอา
เฮ้ยแต่ของผมก็ไม่แข็งนะของผมอะช่วงล่างไม่ได้แข็งเว้ยเพื่อนๆแล้วมันก็มันมีระบบพวงมาลัยเป็นระบบVGR
ให้ตัวบ้าง
นะครับมาช่วย ในการผ่อนแรงอีกมันทำให้การเข้าโค้งเข้า slalom เนี่ย มันทำได้อย่าง smooth นะแล้วก็ช่วงล่างที่ก็ปรับเซตมาคือต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็น RS นะครับช่วงล่างจะไม่เหมือนตัว EL จะปรับเซตให้มันหนืดขึ้นให้ดูให้มี feeling sport มากขึ้น
อ๋อ
นิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ดีกว่าตัว EL นะผมตัว EL น่าจะ ย้วยๆหน่อยอันนี้ firm ขึ้นอันนี้ firm ขึ้น
คล้ายๆกันคล้ายๆกันต้องบอกคล้ายๆกันนะคือในตัว
นะ
Corolla Cross เนี่ย
อืม
ถ้าเราดูดีการแบ่งรุ่น Corolla Cross มีตัวเวอร์ชันปกติ
อืม ครับ
แล้วอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด
อืมถูก
ซึ่งเรียกอัปเกรดมาเป็นในตระกูล GR เนี่ยให้ดูสปอร์ตขึ้นฉะนั้นแล้วจะบอกว่า
ครับ
Corolla Cross เนี่ยคุณสามารถเลือกได้
อืม
คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าถ้ากำลังมองหาถ้าสนใจ Toyota Corolla Cross อยู่เนี่ยคุณสามารถเลือกถ้าคุณต้องการรถนิ่มนุ่มนวล
อืม อืม
ไปดู Cross ธรรมดา
ถูกต้อง
แต่ถ้าต้องการสปอร์ตมองกลับมาที่ GR ตัวนี้นี่เพราะเหมือนรถที่มีการแต่งที่พร้อมขึ้นและที่สำคัญนะเมื่อกี้จากที่ลองเนี่ยใน handling เนี่ยเมื่อกี้อาร์ตพูดแล้วว่าในระบบต่างๆที่มีเนี่ย
อ่ะ อืม
อืม
ในตัว Corolla Cross เองเนี่ยถ้าเมื่อกี้จากที่ผมได้ลองขับเนี่ย ที่เห็นว่าการให้ตัวของรถเนี่ยเขาเรียกว่าการโลดตัวมันน้อยเนี่ย
ครับ
จริงๆในระบบ VSC ที่ control การทรงตัวตัวรถเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อกี้ตอนที่ขับเนี่ยในกล้องในรถจะเห็นว่ารถเนี่ยในช่วง pylon ตัวที่ 4 5 6 เนี่ย
อ่า
เจ้า VSC เนี่ยมันช่วย control
อ่าใช่
มันทำให้รถเนี่ยเข้าโค้งเข้า slalom เนี่ยง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
จะเห็นเลยว่าระบบเนี่ยก็มีตัวช่วยอย่างหนึ่งเหมือนกันที่มีมา
อ่า นะผมก็มีไอตัวไอ้นี่ไง VGR ที่ช่วยนะ
โจไลออน
อือฮึ
มันเนี่ยช่วย
อาจจะดูตัวใหญ่นิดนึงแต่ว่าเวลาเข้าโค้งความ smooth ของเขาก็มีมันอาจจะเขาเรียกว่าผมใช้คำว่าย้วยแอบย้วยนิดนึงเ
นะ
อือฮึ
พราะด้วยที่ความที่ว่ารถมันต้องการที่เป็นลักษณะของรถครอบครัวหรือว่าเป็น SUV ตัวเล็ก
ครับ
ที่ใช้งานในเมืองไม่ได้มาต้องการสมรรถนะแบบว่าโอ้โหต้องมาสวีสวาร์แต่กำลังเครื่องยนต์เขาได้ระบบเบรกเขาโอเคแต่มันต้องดูกันยาวๆ
นะ
อืม
อันเนี้ยที่ไม่รู้ว่า ต่อไปเนี่ยอนาคตเจ้าโจไลออนเนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งด้วยตลาดของทาง Toyota กับ Honda เนี่ยเขาทำมานานแล้วในหลายเรื่องแล้วก็สำหรับทางโจไลออนสำหรับ Great Wall Motor เนี่ยเพิ่งเข้ามาฉะนั้นต้องดูกันยาวๆสำหรับโจไลออน
สรุปกันหน่อยมา
ผมจะบอกว่ารถทั้ง3คันเราไปขโมยเข้ามาจากในงาน Car of the Year นะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่า3คันนี้
<laughs>
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการจัดประกวดเรื่อง
ครับ
ครับ
การ test เรื่องของสมรรถนะในงาน Car of the Year โดยกลางปีนะครับ
ครับ
กลางปีกรุ๊ปครับ
International จำกัดมหาชนนะครับฉะนั้นเราเห็นว่ารถทั้ง3คันอยู่ใน segment เดียวกันเราเลยมา เขาเรียกว่าลองให้คุณผู้ชมได้ดูว่าในแต่ละ station ในแต่ละรุ่นที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เลือกหรือบางคนซื้อไปแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไง
อืม อืม ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้เห็นใน station ในบางเล็กๆน้อยๆแล้วกันอัตราเร่ง
อือฮึ
เบรกแล้วก็ handling ที่เป็นลักษณะของ slalom แล้วก็
ครับ
ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานก็ลองไปดูนะครับใน Bumper to Bumper ก็มีลองขับก็มี
ครับ
ส่วนของผมออฟโรดวันนี้แหละครับจะได้เห็นนะฮะว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
สำหรับ Bumper to Bumper นะฮะก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับพวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมแอปดีๆแอปสำหรับคนรักรถครับ Car Buddy นะครับก็โหลดกันเข้ามานะในมือถือเอาไว้นะครับผม วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่เอนะครับผมโอ้โหจากช่องลองขับช่องเดียวกันนะครับแต่รายการลองขับแล้วก็คุณปอมครับออฟโรดทีวีนะครับเข้าไปติดตามกันก็เข้าไปกดไลค์กด
ทีวีครับ
Subscribe ไปด้วยนะครับผมขอลาไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ